ค่าจ้างเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ โอ้โห ล่าสุดอีแวนเฟอร์กูสันครับ ยกระดับค่าจ้างอยู่แถวหน้าของไบรตันเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับ บอกว่าอีแวนเฟอร์กูสันกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไอซ์แลนด์กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงระดับแถวหน้าของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากต่อสัญญาใหม่ออกไป ทางด้านของ Brighton and Hove Albion ประสบความสำเร็จนะครับในการรั้งตัวอีแวนเฟอร์กูสันเนี่ยให้มีสัญญาอยู่ในถิ่น เอ็ม เอ็กซ์ ยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แต่ก็แลกมาด้วยการจ่ายค่าจ้างสูงระดับนักเตะแถวหน้าของสโมสรทั้งที่เพิ่งอายุ สิบเก้า ปี เฟอร์กูสันต่อสัญญากับไบรตันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้ไบรตันครับสามารถอุ่นใจกับการรับประกันอนาคตของศูนย์หน้าทีมชาติไอซ์แลนด์คนนี้ท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรหนึ่งในนั้นก็คือแมนยู ดาวยิงวัย สิบเก้า ปีอย่างอีแวนเฟอร์กูสันเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาฉบับก่อนหน้านี้ไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาหรือปลายฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม หลังจากทำผลงานได้อย่างดีสม่ำเสมอครับโดยเฉพาะเรื่องการทำประตูที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนั่นจึงทำให้ไบรตันมอบสัญญาใหม่ให้อีกนะครับโดยมีค่าจ้างเนี่ยโอ้โหเป็นรางวัลที่สูงมากๆเลย สำหรับอีแวนเฟอร์กูสันยิงไปแล้ว ห้า ประตูจาก สิบสี่ เกมรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้นะครับและบทบาทศูนย์หน้าตัวเป้าที่สลับกันลงเล่นกับมหาเทพอย่างแดนนี่เวลเบกแล้วก็ชอเปรโดตามแนวทางการ rotation ของผู้จัดการทีมอย่างโรเบโตเดเซบีนะครับโอ้โหนั่นแหละครับอีแวนเฟอร์กูสันกลายเป็นนักเตะที่รับค่าจ้างอยู่แถวหน้าของไบรตันเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าฟอร์มดีอย่างสม่ำเสมอทั้งที่เพิ่งอายุ สิบเก้า ปีครับทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยโอ้โหนั่นแหละครับกองหน้าตัวเป้าอีกคนที่น่าจับตามองอนาคตจริงๆสำหรับศูนย์หน้าทีมชาติไอซ์แลนด์คนนี้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม